คุณวูดดี้บอกว่าผมได้มีโอกาสได้ไปกินที่ร้าน บังเอิญเจอท่านกินข้าวกับเพื่อน แล้วเพื่อนของท่านก็เป็นเพื่อนของผม เพื่อนก็เลยแนะนำให้รู้จัก ท่านก็เหมือนกับรู้จักเรา ก็เลยได้นั่งคุยกัน ด้วยความที่เราเป็นคนที่อยากรู้ อยากเข้าใจในหลายๆเรื่อง ก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่ง ก็เหมือนกลายเป็นสัมภาษณ์ ผมอยากรู้ไง ก็เหมือนกับเราอยากรู้ว่ากลับมาเมืองไทยทำไม ความตั้งใจคืออะไร แต่เราไม่ได้ถามแบบนั้น ผมรู้สึกว่าบางอย่างมันเซนซิทีฟ แล้วเราก็ไม่ได้แบบรู้จักกัน ก็เพิ่งเจอกัน มันเหมือนการถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า เนี่ยไม่ได้มาเมืองไทยมา ยี่สิบ ปีแล้ว คิดถึงเมืองไทยมาก ก็พูดเหมือนกับที่ออกสื่อทั่วไป ผมสัมผัสได้ถึงความที่ท่านคิดถึงเมืองไทย เพราะเราคุยกันเรื่องเบเบมาก เขาบอกผมอยากลองไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ผมอยากกินผัดไทย ผมอยากรู้ว่าเจ๊ไฝอร่อยไหม ผมแฮปปี้มาก เพราะว่าไปไหนก็ตาม ผมเห็นถึงพลังของความน่ารักของคนไทย ผมไม่รู้ว่าผมจะกลับมาแล้ว เขาจะให้การต้อนรับไหม และผมรู้สึกแฮปปี้มากในการกลับมาครั้งนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสถาม เพราะผมอยากรู้ว่าตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเป็นยังไงบ้าง ผมไม่เคยอ่านประวัติเขาเลย รู้แค่ว่าเขาอยู่ที่นิวยอร์ก เป็นทนายความว่าความคดีที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ด้วยความที่ผมก็เป็นคนนิวยอร์กเหมือนกัน ก็เหมือน New Yorker สองคนเจอกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเป็นคนนิวยอร์ก การที่อยู่นิวยอร์กมันต้องช่วยตัวเอง มันต้องสู้ มันไม่ใช่เมืองที่อยู่ง่าย ผมเป็นคนที่อยากรู้ไปหมด ก็ถามแล้วมีแฟนไหม ท่านก็บอกไม่ no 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 สเปคก็คือขอให้เป็นคนน่ารัก แต่สุดท้ายเขาบอกว่าอยากแต่งงานกับผู้หญิงไทย ชอบคนที่มีทัศนคติที่ดี แล้วก็พูดต่ออีกว่ายังหาไม่เจอ ผมก็ถามต่อ แล้วจะยังไงจะอยู่นานไหม เขาบอกว่าจริงๆการกลับมาในครั้งนี้ก็อยากจะกลับมาเที่ยว อยากกลับมาเที่ยวเลย อยากกลับมาเมืองไทยมาก เพราะรู้สึกว่าคิดถึง แล้วรอมาหลายปีมาก หลังจากนั้นน้องชายก็ตามมาด้วย เราคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมาก เราคุยกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลก ว่าสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก แล้วเราต้องทันโลก เราต้องมีความคิดที่ก้าวหน้า มีความชัดเจน เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเราใช้ชีวิตไปโดยที่เราไม่ชัดเจน ว่าเราจะทำอะไร มันจะสเปะสปะ บทสนทนามันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งพอสมควร เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเสียมากกว่า ผมต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งบุคคลที่น่าสนใจและน่าสัมภาษณ์ ท่านอ้นเดินทางกลับสหรัฐแล้ว หลังอยู่ไทยกว่าสองสัปดาห์ พร้อมทิ้งทวนหวังกลับเยือนไทยอีกครั้ง ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ได้เดินทางมาประเทศไทยในวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งนับเป็นการเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งที่สองในรอบปี ขณะที่ครั้งก่อนได้เดินทางมาไทยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ซึ่งนับเป็นการเดินทางมาไทยเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี สำหรับการอยู่ไทยในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านอ้นได้เดินทางไปร่วมถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ห้า ธันวาคม วันพ่อแห่งชาติ โดยหลังจากนั้นก็เดินทางทำกิจกรรมด้านศาสนา โดยทำบุญที่วัดปทุมวนาราม ถวายสักการะ แล้วอุทิศบุญกุศล ถวายทูลกระหม่อมปู่ ก่อนที่จะเดินทางทำกิจกรรม สาธารณกุศล และสิ่งแวดล้อม ต่อทั้งในกรุงเทพมหานคร และต่างจังหวัด อาทิ ร่วมปลูกป่าชายเลน โดยการเดินทางมาไทยในครั้งนี้ ท่านอ้นยังได้ทำบัตรประชาชนเป็นครั้งแรก และได้มีโอกาสซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นครั้งแรกเช่นกัน โดยท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยระบุว่าแล้วเจอกันใหม่ครับ เพื่อบอกกล่าวว่าท่านได้เดินทางกลับสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้รายงานระบุว่าท่านอ้นได้เดินทางกลับสหรัฐเพียงลำพัง โดยมีคนใกล้ชิดเดินทางมาส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้น โดยหลังจากที่ท่านอ้นได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ผู้คนต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ต่างก็อวยพรให้ท่านชายอ้นเดินทางปลอดภัย แล้วกลับมาใหม่ อยู่ให้นานกว่าทุกครั้งค่ะ คนไทยชื่นใจที่ท่านอ้นกลับมาในทุกครั้ง เดินทางปลอดภัยนะคะท่านอ้น กลับมาเมืองไทยในเร็วๆวันนะคะ รักท่านชายทั้งสี่ค่ะ บางท่านก็บอกว่าเดินทางปลอดภัยนะคะท่านชาย อยู่ทางนี้จะรอคอยการกลับมาของท่านชายอีกครั้ง อยากให้ท่านชายได้รับรู้ตอนนี้ท่านชายได้หัวใจของคนไทยเรากลับไปด้วย ใจหายยังไงไม่รู้ อยากให้รู้ว่าคิดถึงค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ มาไม่นานก็กลับอีกแล้ว รอวันท่านกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มแก้มบุ๋มและความสุขให้คนไทยอีกครั้งค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ อีกท่านหนึ่งแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอให้ท่านชายเดินทางปลอดภัย เดือนกุมภาพันธ์พบกันใหม่ ทุกๆคนรอท่านชายค่ะ นอกจากนี้ก็มีข่าวดีจากวงใน พูดถึงท่านอ้นท่านอ่องจะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแบบเปิดเผย จะเป็นเมื่อไรอย่างไร ก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆ อดใจรอ เพราะตอนนี้ท่านอ้นก็มีบัตรประชาชนแล้ว คิวต่อไปก็คงต้องเป็นท่านอ่อง ก็คงจะมีบัตรประชาชนเช่นกันค่ะ และนี่ก็คงจะเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งหลายท่านต่างก็ปลื้มปิติ ต่างก็ถามว่านี่เป็นข่าวจริงใช่ไหม ซึ่งก็มีผู้มาตอบคอมเมนต์ว่าจริงค่ะ แต่จะเมื่อไหร่ต้องตามข่าวมาแบบสมพระเกียรติยศค่ะ ซึ่งบางท่านก็บอกน้ำตาจะไหล ปลื้มปิติ มีความสุขเมื่อได้รับข่าวนี้ค่ะ รอท่านชายกลับมาช่วยท่านพ่อ ดูแลประสบนิกรชาวไทยของท่านปู่ ท่านพ่อของท่าน อ้นท่านอ๋องด้วยค่ะ ขอให้ข่าวนี้เป็นความจริง คนไทยทุกคนมีความสุขที่สุดค่ะ ท่านชายทั้งสอง ท่านอ้น ท่านอ่อง เตรียมเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่สิบ เสด็จพ่อคงดีใจอย่างสุดซึ้งเจ้าค่ะ ถือเป็นของขวัญปีใหม่ที่ประชาชนได้รับกับสิ่งที่ประทับใจมากๆค่ะ ไม่อยากให้ท่านชายจากไปไหนเลย อยากให้ท่านอยู่กับคนไทยตลอดไปค่ะ วันเวลาที่ท่านกลับมา มันช่างผ่านไปเร็ว คนไทยรอท่านกลับมาอยู่อย่างถาวรนะคะ ท่านคือดวงใจของคนไทยค่ะ จะเห็นได้ว่าประชาชนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นตามคลิปต่างๆ ที่เราได้รวบรวมนำมาแบ่งปันบอกต่อนี้ ต่างก็ปลื้มปิติ และรอคอยการกลับมาเมืองไทยอย่างถาวรของท่านชายทั้งสี่ค่ะ